ไปอัญเชิญพระพุทธศาสนา จากอินเดียมาสู่แผ่นดินจีนนับจากนั้นมาพระพุทธศาสนา จึงประดิษฐานในแผ่นดินจีน
อืม ชื่นใจนะ เราเป็นชาวพุทธนี่ สิ่งแรกที่เราจะต้องศึกษาคือพุทธประวัติ ต้องรู้จักพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ากันซะก่อน ในระดับที่ลึกซึ้ง จนทำให้เกิดความเลื่อมใส และก็น้อมนำมา ปฏิบัติ นะจ๊ะ คือน้อมนำมาปฏิบัติ คือศึกษาคำสอนพระองค์ว่าพระองค์ฝึกฝนตัวของพระองค์อย่างไร จึงได้หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ แล้วก็ เข้าถึงอายตนะนิพพานมีสุขในปัจจุบัน และก็เข้าถึงเอกันตบรมสุขได้ ต้องศึกษานะจ๊ะชาวพุทธต้องศึกษาถ้าไม่ได้ศึกษาพุทธวัตรยังไม่เรียกว่าชาวพุทธ ยิ่งไปศึกษาอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ที่ไม่เกี่ยวกันเลยเนี่ย กับพระรัตนตรัยอย่างนั้นไม่ใช่ชาวพุทธแท้ มันถึงเวลาที่เราต้องหันกลับมาศึกษา พุทธวัตรอย่างจริงจังกันสักทีหนึ่ง พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ต้องศึกษากันแล้วแหละไม่งั้นเราก็จะไม่รู้ว่าอะไรคือที่พึ่งที่ระลึก อะไรควรที่จะเป็น ต้นบุญต้นแบบที่ดีของเราไม่งั้นเราไม่รู้เราก็จะดำเนินชีวิตได้ ถูกต้องได้ยาก จะผิดพลาดพลาดมาก นี่เป็นเรื่องที่สำคัญนะจ๊ะ พุทธวัตร ฉบับของโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยานี้ อาจจะแตกต่างจากฉบับอื่น จะมีทั้งอรรถกถาและก็อรรถกโถ อรรถกถาจารย์และก็อรรถกโถ เสริม เราจะต้องยึดของหลักอรรถกถาจารย์นะจ๊ะ อรรถกโถจารย์นี่แค่ของเสริม ฝันในฝันให้เราได้เห็นภาพได้มากขึ้น ที่อรรถกถากับอรรถกโถอาจจะไม่ตรงกัน บางประการอย่างมากมาย ก็ ยังไงก็อย่าถือสาครูไม่ใหญ่แล้วกันนะจ๊ะ คือเราก็จะต้องไตเติ้ลอย่างนี้เนื่องจากว่ามันมีอรรถกโถเยอะแยะเหลือเกิน นี่มันเป็นอย่างนี้นะจ๊ะเพราะว่าเราได้ตกลงว่าเราจะต้องเรียนในระดับที่ หายสงสัย และเข้าสู่ความเลื่อมใส นะจ๊ะเดี๋ยวเรามาทบทวนของเก่ากันหน่อย เดี๋ยวจะหาว่าพูดเยอะแบบตาทองต่อเนี่ย แต่เราก็ต้องดูภาพเห็นไหม นี่หนึ่งภาพดีกว่าคำพูดหมื่นคำนี่ไงอืม เราจะเห็นได้ว่า สิ่งที่มอบให้นายฉันนะนำกลับไปพระราชบิดานั้นคือเครื่องประดับ นะจ๊ะชุดเครื่องทรงนี่ ไม่ใช่ชุดออกบวช แล้วก็กติการกรพรหมก็ไม่ได้เอาชุดเครื่องทรงขึ้นไป แต่เป็นชุด ภายใน ชุดบวชที่แลกเปลี่ยนกันจำได้ใช่ไหมจ๊ะ นี่แล้วก็มาถึงตอนที่ เจ้าชายสิทธัตถะได้ใช้พระขรรค์ประจำพระองค์ตัดมวยผม แล้วก็โยนก็ไปในอากาศก่อนโยนก็อธิษฐานว่าจะได้ หากว่าเราจะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พบโมกขธรรมแล้วก็ ขอให้เส้นผมนี้ลอยอยู่กลางอากาศ ปรากฏว่าเส้นผมนั้นลอยอยู่กลางอากาศแล้วใครมารับไปจ๊ะ พระอินทร์หรือท้าวสักกะเทวราช ผู้ปกครองภพ สวรรค์ชั้นดาวดึงส์รับไปปฏิสารที่ มหาจุฬามณีที่ สวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะจ๊ะ เมื่อตัดมวยผมเสร็จอันนี้ว่าฉบับของ อรรถกโถจารย์อรรถกถาจารย์เพราะว่าพอตัดเสร็จเรียบร้อยก็อธิษฐานปุ๊บก็ มวนเลย เป็นก้นหอยนะจ๊ะ แต่อรรถกโถจารย์ก็เสริมนิดหน่อย ว่าแตกต่างบางประการอย่างมากมายคือ ตัดเสร็จท่านก็มอบพระขรรค์คืนให้กับนายชนะ และก็เดินลัดละริมทางฝั่งแม่น้ำอโนมานที อืมด้วยความปิติเบิกบานว่าเราหมดห่วงหมดกังวลแล้ว พอผมมันงดงามเราตัดออกไปเรียบร้อยแล้ว ผมคนก็เหมือนเขาโคนี่แหละ โคมีเขาแต่มันก็มีเรี่ยวแรงจะขวิดนู่นขวิดนี่ แต่ถ้าไม่มีเขาแล้วก็มันก็หมดฤทธิ์ ไม่สามารถจะขวิดอะไรได้ ก็จะน้อมกลับเข้ามาเจียมด้วยเจียมตัว มองตัวเอง ตัดแล้วก็เดินไปริมฝั่งแม่น้ำมโนมารที ก็ไปเห็นนักบวชท่านหนึ่ง ซึ่งตัวท่านเองไม่รู้จักว่านั่นคือ นักบวชอะไรนะแต่งผ้ากาสาวพัดมา แล้วก็ถืออะไรมาก็ไม่รู้ ดูแล้วน่าเลื่อมใสเนี่ย แล้วเราก็ได้ศึกษาเรียนรู้ว่า ผู้ที่เป็นนักบวชนั้นก็คือคติการะพรหม ที่ลงมาจากพรหมโลกแล้วมาเนรมิตกายเป็นนักบวช พร้อมกับเดินถือเครื่องอัฐบริขารแปด สวนทางมาคือเครื่อง บริขารหรือสิ่งจำเป็นสำหรับนักบวช นี่นะจ๊ะ นี่ไง พรหมเนรมิตเป็นมนุษย์ แล้วเราก็ได้ศึกษาเมื่อวานนี้นี่ว่า คติการะพรหมก็ มีความเกี่ยวพันกันในชีวิตสังสารวัฏ กับ เจ้าชายสิทธัตถะ ที่กำลังออกบวชซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมีการทบทวนกันนิดหน่อย เจ้าชายสิทธัตถะก็เข้าไปทักทาย นักบวช คติการะพรหมนั่นแหละ แล้วก็คุยกันถูกคอในสุดขอแรก ชุด ที่ท่านถือมา ชุดของท่านกับเครื่องอัฐบริขาร ที่ ท่านกติการะพรหมเอามา ซึ่ง โดยเจตนาของกติการะพรหมก็เป็นเช่นนั้นอยู่แล้ว แต่แต่ก็เวลาให้ก็ต้องมีลีลานิดหน่อย ให้เกิดความเลื่อมใส เคารพใน เพศของนักบวชและชุดของนักบวชกับบริขารของนักบวช พอเสร็จภารกิจแล้วกติการะพรหมก็ คืนร่างกลับพรหมโลก พร้อมกับเอาชุด ชุดที่ท่านให้มาชุดขาวนะ ของเจ้าชายสิทธัตถะนั่นนะ เอามาให้มหาพรหม มหาพรหม อรรถกถาจารย์บอกว่า นำไป ประดิษฐานที่ ทุสเจดีย์ ซึ่งก็ถูกต้องอย่าง อรรถกโถจารย์ก็เห็นด้วย แต่ว่าสถานที่นั้นแตกต่างกัน อรรถกถาจารย์ว่าทุส เจดีย์อยู่ที่ไหนลูกอยู่ไหนจ๊ะ
อยู่ที่อากนิฏฐภพครับในปัญจสุทธาวาสห้านะครับ
อยู่ชั้นสูงที่สุดของ ชั้นปัญจสุทธาวาสของพระอริยเจ้า ซึ่งมีห้าชั้น อชั้นอวิหาอัตตปาสุทัสสะสุทัสสีอกนิตกะ อ่าไปอยู่ชั้นสุดเลย ชั้นที่ห้าคือชั้นสูงสุดของพรหม นั่นอรรถกถาจารย์ท่านว่านะ แต่อรรถกโถจารย์เนี่ยมีความเห็นแตกต่างกันบางประการอย่างมากมาย เออ เนื่องจากว่าอยู่ในที่สูงเกินไปอย่างนั้น พรหมชั้นล่างเนี่ย ในระดับปฐมฌานหรือระดับต่างๆจะขึ้นไปมันสิยากมากอ่าต้องอาศัยกำลังบารมีมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย อรรถกถาอรรถกโถจารย์เนี่ย ก็จึงมีข้อมูลเสริมเออ อยากฟังบ่ ว่าอยู่ตรงกลาง อ่าตรงกลาง ชั้นกลางกลาง เรียกว่าพรหมชั้นล่างก็สามารถอาศัยกำลังฌานสมาบัติของตัวขึ้นไปถึงทุสเจดีย์ตรงนี้ได้ และพรหมชั้นสูงก็สามารถลงมาได้ที่ทุสเจดีย์เออ ซึ่ง ตรงนี้เนี่ยอยู่ที่ ชั้นตรงกลางเนี่ย พรหมที่อยู่ในชั้นปฐมฌานภูมิ ตรงกลางๆนะจ๊ะ มหาพรหม มหาพรหมมา ชั้นมหาพรหมมา
ครับผม
จ้ะ ตรงนี้ ชั้นมหาพรหมมาแล้วก็ ท้าวมหาพรหมเป็นตัวแทนของพรหมสัมมาทิฏฐิ ที่มีความเคารพเลื่อมใสพระบรมศาสดาที่จะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงมาขอรับชุดของเจ้าชายสิทธัตถะ ชุดออกบวชจากคติการพรหม ก็นำไปประดิษฐานที่พรหมโลกที่ทุสเจดีย์ที่อยู่ที่ ชั้นมหาพรหมมา ตามทันไหมจ๊ะทีนี้มีคำว่าพรหมที่เป็นสัมมาทิฏฐิ ก็แปลว่าผู้ที่เป็นพรหมนั่นน่ะ อาจจะไม่ใช่ เกิดจากการทำฌานสมาธิภายใน มีทั้งฌานสมาธิที่เกิดภายนอก ถ้าภายในจึงจะเป็นสัมมาทิฏฐิถ้าภายนอกไม่ใช่เช่นฤาษีชีไพรอะไรต่างๆเหล่านั้น ตามทันบอ นี่แหละจ้ะท่านก็จะได้ดูภาพนี้คือภาพเดิม นี่ไง ตามทันใช่ไหมจ๊ะ ตามทันไหม อืมทันนะ ทีนี้ก็ตัดภาพมากล้องก็จับภาพเลยนี่ว่าเจ้าชายสิทธัตถะ เมื่อได้ชุดนักบวชมาแล้วบริขารมาแล้วก็วางไว้ ที่ริมฝั่งน้ำ แล้วท่านก็ เดินไป เดินไปเมื่อวานเรามาจบตรงนี้ใช่ไหมจ๊ะอ่า ท่านเดินถือ มีดโกนอ่าหนึ่งในบริขารแปดตรงนั้น อ่าจำได้ไหมจ๊ะ อ่าหนึ่งในบริขารแปดมีมีดโกน นี่ มีอะไรบ้างลูกจำได้ไหมบริขารแปดอ่ะ เอาแน่ฉันจำได้ไหม
ผ้าสามผืนครับผ้าไตรจี สบงจีวรสังฆติครับบาตร เข็มมีดโกน เครื่องกรองน้ำครับ แล้วก็รัดประคต
อืมรัดประคต จ้ะ เพราะนั้นมีดโกนเป็นหนึ่งในอัฐบริขารหนึ่งในแปดถือมีดโกนลงไป ถือไปเล่นๆหรือถือไปทำอะไร ไปโกนปลงผมที่เหลือทั้งหมดถูกต้องจ้ะนี่ นี่นี่ นี่กล้องจับตัดมาตรงนี้แล้ว อ่า นั่นคติกาลพรหมก็ขึ้นพรหมโลกไปแล้ว ท้าวมหาพรหมก็ขึ้นไปเรียบร้อยแล้ว อ่านำชุด สีขาว ไปไว้ที่ทุสเจดีย์ที่มหาพรหมมานี่อรรถกโถจารย์นะ ของเสริมของเสริมแต่ให้ยึดอรรถกถาจารย์เป็นหลัก ก็ปลงผมจากที่ตัดแล้ว ปะเหลือประปา ถามได้ไหมจ๊ะ พอปลงผมเสร็จก็เราก็จะได้เห็นภาพของท่านอย่างนี้ ก็คือศีรษะโล้นนั่นเอง เออ แต่ว่า หลังจากนั้นภายในหนึ่งเดือน เออภายในหนึ่งเดือนนั่นน่ะ ผมนั่นจะค่อยๆงอกขึ้นมา งอกจนเต็มศีรษะแล้วก็เวียนเป็นทักษิณาวัตรอ่า นี่เห็นไหมจ๊ะนี่นี่ไง อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเนี่ยจะมีโอกาสเป็นครั้งแรกของโลกตั้งแต่เราเกิดมาเรียนพุทธประวัติ ที่เราได้เห็นนี่ นักบวชนี่นะจ๊ะ
สาธุ
นี่เจ้าชายสิทธัตถะเมื่อออกบวชแล้วปลงผมแล้วศีรษะโล้น อืมเราจะเห็นว่าจอมกระหม่อมนี่ไม่ใช่มวยผม เป็นลักษณะพิเศษของลักษณะมหาบุรุษ เป็นกรอบหน้าเห็นไหมจ๊ะ ศีรษะโล้นไม่มีเส้นผมที่กดขึ้นมา นี่มีแต่ตอผมที่ถูกโกนจนเตียนไปเรียบร้อยแล้ว นี่จะเป็นภาพแรกของโลกเลยที่เกิดขึ้น เคยเห็นไหมลูกเคยเห็นไหม
ไม่เคยเห็นครับ
ไม่เคยนี่ไปเรียนธรรมกับโยมไม่เคยไม่เคยปรบมือเพราะสมน้ำหน้าท่านหรือว่าเราปลื้มใจกับเรื่องที่เล่า เอาปลื้มใจที่เรื่องในเห็นอ๋อ อ่าอ่าอ่านี่เห็นไหมจ๊ะเป็นภาพแรกของโลกจึงบอกว่าครูผู้ใหญ่ถึงบอกว่าการทำเรื่องพุทธประวัติ ไม่ใช่ง่ายไม่ง่ายไม่ง่ายมันยังมีเรื่องราวซับซ้อน ที่จะตั้งใช้อรรถกโถเนี่ยมาเสริมอรรถกถาจารย์เออ แล้วเรานี่จะเห็นเป็นครั้งแรกเพราะต่อมาในวันต่อๆมาเราจะไม่เห็นภาพนี้แล้ว ภาพนี้จะเกิดขึ้นเพียงแค่หนึ่งเดือน อ่าพอครบหนึ่งเดือนผมขึ้นเต็มแล้วก็จะขดเวียนไปทักษิณาวัตรเอออาจจะเห็นเพียงแค่วันเดียวก็ได้นี่แง่ นี่ไม่มีผมนี่ปลงผม นี่จ้าโอ้ชื่นใจแต่แหมเราจะทำไงดีเนี่ย จริงยังมีเรื่องราวอีกตั้งเยอะแยะเป็นกระตักเลย ที่จะต้องทบทวนแต่ว่าทีนี้พอเราเห็นงี้การบวชของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้ตอนนี้ยังไม่ได้ตรัสรู้นะ ยังไม่ตรัสรู้ยังเป็นนักบวชใหม่ ก็ยังไม่ทราบว่าจะเรียกอะไรเพราะท่านอายุยี่สิบเก้าปี ถ้าในยุคเราก็เป็นหลวงพี่แหละ อ่าว่าเพิ่งบวช ใช่ไหมจ๊ะอายุยี่สิบเก้านั่นเอง บวชใหม่ๆเนี่ย ทีนี้เราไปศึกษาการออกบวชของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์อื่นก่อนอืม จะ sample มาสามพระองค์โอ้เวลาไม่พอไม่พอ ไม่พอแล้ว ไม่พอก็ต้องโปรดติดตามตอนต่อไป โอ้ ไม่ทันไม่ทันพรุ่งนี้ บารมี
บารมี